แจ้งว่ามันของอย่างของพี่เนี่ยแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันมันจะมีช่วง นะครับอย่างของพี่เนี่ยโดนทำลาย โบราณสถานแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์ แล้วก็อีกหลายอย่างมันพ่วงยาว
ที่ไหนครับพี่ทำลายทรัพย์
เหตุการณ์วันที่ 19-20 ที่สนามหลวง
ทำลายทรัพย์สินเอาทำลายโบราณสถาน
โบราณสถาน
อ๋อ
ก็คือแล้วก็ว่ากันไปตามขั้นตอนตามกฎหมายแล้วก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวก็เริ่มทยอยรายงานตัว
พี่ไป
มาต่อกันที่สน.ชนะสงครามนะครับ
เขาน่าจะ
17 คนนะฮะกับหมายเรียกจากเหตุวันที่ 19-20 ที่ชุมนุมที่สนามหลวงนะฮะ
โอเคเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยว
ซึ่งแต่ละคนก็โดนข้อกล่าวหา
ครับ
ที่ต่างกันนะฮะหนักเบาแล้วแต่นะฮะ ก็ถ้าใครโดดเด่นหน่อยก็จะโดนข้อหาหนักหน่อยนะ ทั้งหมด 17 คนครับวันนี้ไบค์ก็โดนสน.นี้ด้วยนะฮะจากธรรมราชเรียบร้อยแล้วก็เดินทางมาที่นี่ต่อนะฮะ ขอแสงหน่อยครับขอยังไงล่ะผมทำไม่เป็น คร่าวๆก็คือตามนี้นะครับ17 คนที่โดนหมายเรียกจาก เหตุวันที่ 19-20 นะที่ชุมนุมที่ ธรรมศาสตร์สนามหลวงนะครับ ทั้งหมด 17 คนก็ผมก็ไม่รู้หรอกไล่รายชื่อไม่ถูกหรอกเอาว่าแกนนำส่วนใหญ่โดนที่ขึ้นไฮปาร์ควันนั้นนะฮะที่ขึ้นปราศัยวันนั้น
อ๋อเหตุการณ์วันที่สนามหลวง ที่เขาชุมนุมกัน นี่เขาเรียกมารายงานตัว 19 เหรอ 19 กันยา
เขานัดบ่ายโมงไง แต่นี้ก็ยังมาก็ไม่ครบมั้ง คนที่จะมารายงานตัว ขอเสียงหน่อยครับไม่ได้ยินเห็นแต่ภาพเหรอฮะ ก็ปกตินี่นะ แล้วคนอื่นได้ยินไหมครับเสียง นะไม่ได้ยินพูดซ้ำอีกทีนะ17 คนนะผู้ต้องหา17 คนที่โดนหมายเรียกของสน.ชนะสงครามจากเหตุปราศัยวันที่ 19-20 นะฮะที่สนามหลวงธรรมศาสตร์ที่จัดชุมนุมไปนะครับ อ๋อเห็นว่า11 คนอีก6 คนไม่มานะอันนี้ไม่ ข้อมูลนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เมื่อกี้ไบร์ทบอกว่า17 คนผมก็เพิ่งทราบตรงนี้แหละผมเองก็ไม่ได้ตามมาตลอดนะส่วนมากก็จะมาทราบข้อมูลใน สถานที่นี่แหละก็จะมาถึงก็จะมาถามคนนู้นคนนี้ เพราะบางทีเราก็ติดตามไม่ได้ทั่วถึงนะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นออกไปม็อบมากกว่าก็ไม่ได้เวลาได้ดูตามเพจต่างๆ สักเท่าไหร่ นะ ก็เอาตามนั้นนะบอกว่า6 คนไม่มาโอเคนะเพื่อนแจ้งว่า6 คนไม่มา เสียงปกติค่ะมีบางท่านไม่ได้ยินอ๋อสุพัฒน์ได้ยินครับโอเคขอบคุณครับสุพัฒน์ คุณจีนก็อยู่สุพัฒน์ก็อยู่นะโอ้เพื่อนเก่าเพื่อนแก่เรา ก็คงจะรอครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรอเลยเดี๋ยวถ้า คนที่โดนหมายมาพร้อมกันก็อาจจะมีอะไรเล็กน้อยแถลงกัน นะฮะ ตอนนี้ที่สน.สำราญราษฎร์ก็ เสร็จสิ้นแล้วนะฮะก็กำลังทยอยมากันที่นี่ ผมเองก็มาจากสำราญราษฎร์ ตอนนี้น่าจะไปรวมกันด้านนู้นหรือเปล่าเรียกรวมกันด้านนู้นหรือเปล่า กับผู้ที่โดนหมายสำหรับคนที่โดนหมายนะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ ผมมาได้ทุกที่เหมือนกันน้องผม
เนี่ยไม่รู้จักเรามาจากนี่เขามาส่งวัชนะสงครามเดินหาเอาไม่เคย
อ๋อ
ไม่ค่อยถนัดแถวนี้
เดี๋ยวก็ไป ศูนย์ราชการกันอีก
ไปยังไงกันอ่ะ
ไป ก็คงจะต่างคนต่างไปอ่ะมันไม่มีรถอ่ะ
นึกว่าเดินไป
อุ้ยไกลเดินไม่ได้หรอก
แจ้งวัฒนะ
ครับไกลไกลไกลศูนย์ราชการไกล
ถ้าพวกไม่มาเหรอ
บอกบุ้งยังอยู่สมุทรปราการ ไม่เขากลับไปดูหมาแมวเขาฮะ
บอกว่าพักรักษาตัว
ว่าไม่มีเวลาดูหมาแมวเขาเลยออกแต่ม็อบก็ อยากกลับไปดูหมาแมวเขามั่ง ไปดูบ้านเขามั่งนะ มีความเคลื่อนไหวอะไรตรงนู้นหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองไปดู เดี๋ยวจะพลาดข่าวกัน
อ๋อเออเออน่าจะใช่ ขอโทษนะคะพี่
อ๋อก็ โชคที่โดนหมายก็ไปรวมอยู่ตรงนู้นนะฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะครับตั้งขบวนแล้วก็เอาฤกษ์เอาชัยด้วยการโห่แล้วก็มีการแห่ขันหมากแห่ขบวนนะครับเข้าไปในทาง
นี่นะฮะคนที่โดนหมายที่จะมารายงานตัว
ก็มีครูใหญ่อัครพลบัวพัฒน์นะครับเป็นแกนนำขอนแก่นพอกันทีนะครับซึ่งเดินทางมาในวันนี้ครับ
คุณหน้าคนตานะครูใหญ่ไบร์ท แล้วก็อีกหลายๆคนนะผมก็ไม่ได้จำชื่อไม่ได้ทุกคน
ที่ลงอะ
ถามนะครับ เอาแต่คำถาม เดี๋ยว ใครจะถามยกมือครับ วันนี้ก็มารายงานตัวตามหมายนะครับมารายงานตัวตามหมายซึ่งก็มีหมายอยู่หลายที่หลายคนแต่ในตอนบ่ายนี้ก็จะมารวมกันอยู่ที่ชนะสงครามอย่างเมื่อเช้าผมก็ไปที่สำราญราษฎร์มานะครับในส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็มีหมายที่สำราญราษฎร์ซึ่งเป็นหมายเรียกเคลียร์เรียบร้อยแล้วก็จะมาเคลียร์หมายเรียกที่ชนะสงครามอีกแล้วก็ทราบว่าผมยังมีหมายจับอยู่ที่ปทุมวัน
เบียดด้วยเนาะ ไปมุมนู้นจะดีกว่า
กับ
โดนกล้องเบียดไปแล้ว
ที่ไหน
เขาเป็นสื่อใหญ่
แล้วก็ เรากำลังจะไปปรากฏตัวต่อท่านนะครับทั้งสองสน.ที่มีหมายจับดังนั้นท่านไม่ต้องมาจับ นะครับถ้าจะมาจับก็ตามคิวรอคิวนะครับเราจะไปปรากฏตัวท่านไม่ได้มีพฤติกรรมที่จะหลบหนี นะครับแล้วก็ถ้าจะจับก็ให้เราเคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนเพราะถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ไม่เสร็จแล้วท่านมาจับเราไปก็จะทำให้ผมไม่สามารถเคลียร์ที่ชนะสงครามได้จากหมายเรียกก็จะกลายเป็นหมายจับดังนั้นก็แสดงว่าจะมีเจตนาทำให้ผมมีหมายจับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ ระหว่างตัวเลือกว่าจะให้ผมไปมอบตัวหรือว่าจับก็จะมีผลต่อรูปแบบของการดำเนินคดีว่ามีผลต่อการพิจารณาที่จะปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่ดังนั้นถ้าท่านมาจับในขณะที่ผมมีเจตนาที่จะไปแสดงตัวอยู่แล้วก็เท่ากับว่าท่านพยายามที่จะกลั่นแกล้งให้กระบวนการของการปล่อยตัวชั่วคราวเป็นไปได้ยากขึ้นเพราะผมถูกจับไม่ใช่การไปมอบตัวนะครับ โอเค
แล้ววันนี้มีทั้งหมดกี่คนแล้วส่วนใหญ่เป็นข้อหาอะไรบ้าง
วันนี้ ที่นี่ใช่ไหมฮะถ้าที่นี่น่าจะเป็นข้อหาของวันที่19กับ20นะครับกันยายนนะครับที่สนามหลวงครับผมข้อหาสนามหลวงแต่ยังไม่ทราบว่าจะมีข้อหาอะไรบ้างนะครับที่เจ้าพนักงานจะแจ้งกับเรา
เบื้องต้นที่นี่มีกี่คนคะ
อย่างน้อย 17คนครับ แต่อาจจะมีบางคนที่มาไม่ได้เนื่องจาก เรื่องสุขภาพแล้วก็ติดธุระก็จะมาวันหลังครับผม
ตามหมายมี
ก็
17 คนนะครับแต่อาจจะมาไม่ครบ บางคนอาจจะติดธุระอยู่
ครับ ถ้าค่ำเดี๋ยวเราหาวันเลิกงามยามดีที่จะไปอีกรอบหนึ่งก็ฝากเรียนไปยังท่านเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ตอนนี้เหลือกี่ที่
กังวลใจไม่มีข้อกังวลใจใดๆครับเพราะเรายืนยันว่าเราต่อสู้ตามหลักสิทธิประชาชนที่จะทำได้ตามรัฐธรรมนูญและการใช้กฎหมายในการปิดปากเราหรือการใช้กฎหมายในการริดรอนสิทธิในการแสดงออกของเราเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ท่าทีในการ
ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับในคือการใช้กฎหมายเพื่อกลั่นแกล้งเพื่อให้เราหยุดแต่ถามว่าเราจะหยุดไหม เราจะไม่หยุดแม้จะมีอะไรมากั้น
ท่าทีในการ
ต่อจากนี้จะมีกี่สนคะที่จะต้องเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา
หลายคนต่างกรรมต่างวาระครับน่าจะหลายสนทั้งตอนนี้ถ้าที่ทราบก็มีเตาปูนประตูน้ำหลายคนนะครับหลายคนของผมก็มีอีกอย่างน้อย2 สน ถ้าของผมเองนะฮะอันนี้ผมจะให้คำตอบในของผมเองนะครับของท่านอื่นมันมีอีกหลายที่หลายคนมาก
คุณ
ถ้าของผมเองจะมีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะครับฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน น่าจะเป็นของวันที่15กับวันที่16นะครับถ้า15น่าจะเป็นลุมพินี16ก็น่าจะเป็นปทุมวันนะครับ
คุณอรรถพลครับท่าทีในการเคลื่อนไหวนับจากนี้ครับดูว่าตอนนี้เนี่ย
ดังๆหน่อยครับ
ท่าทีในการเคลื่อนไหวนับจาก
แน่นอนได้ครับดังๆได้เลยครับได้เลย
ท่าทีในการเคลื่อนไหวนับจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อครับดูเหมือนว่าเวลานี้การชุมนุมของเราแผ่วลงไหมครับ
ให้คำตอบไม่ได้ นะฮะให้คำตอบไม่ได้เราอยู่ในช่วงซุ่มซ้อมถามว่าคำตอบใดๆ จะไม่ออกจากปากผมและจะไม่ออกจากปากใครทั้งสิ้นเพราะว่าไม่มีใครเป็นแกนนำแล้ว นะครับทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างออร์แกนิกพอสมควร ครับดังนั้น จะมีการยกระดับอะไรยังไง ผมเรียนสื่อไปแล้วที่นี้ครับว่าไม่ต้องพยายามยื่นไมค์ไปที่ใครแล้วจะหาคำตอบล่วงหน้าไม่มีคำตอบล่วงหน้าให้กับสื่อสำนักใดทั้งสิ้นไม่มีคำตอบล่วงหน้าให้กับรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่รัฐใดๆทั้งสิ้นคำตอบอยู่ที่การนัดหมายทางโลกออนไลน์อย่างเดียวนะครับดังนั้นต่อไปนี้ผมจะปฏิเสธการให้คำตอบล่วงหน้าที่สื่อจะพยายามถามและทุกท่านก็จะไม่ให้คำตอบล่วงหน้าที่สื่อพยายามถามว่าจะมีการยกระดับอะไรยังไง ไม่ต้องพยายามถามนะครับรอติดตามไปพร้อมๆกันวันไหนจะจริงวันไหนจะแกงก็ค่อยว่ากันไปนะครับ
ความปรองดองมีโอกาสจะเกิดขึ้นไหมครับตามที่มีการส่งสัญญาณจากหลายๆฝ่าย
ไม่ให้คำตอบครับ อะไรฮะ
ความปรองดองจะมีโอกาสเกิดขึ้นไหมครับ
ความปรองดองจากภาครัฐ ผมคิดว่ามีโอกาสน้อยมากนะครับเพราะเขาถอยเพื่อการบุกหยุดเพื่อการแก้ข้อหาเราและเพื่อ ใช้คดีในการหยุดเรานะครับดังนั้นแม้แต่การเปิดประชุมสมัยวิสามัญที่ผ่านมาก็ไม่ได้ใช้สภาเป็นเวทีในการหาทางออกของประเทศแต่กลับใช้สภาเป็นเวทีในการสร้างความแตกแยกนะครับกล่าวหาประชาชนและฟอกขาวให้กับตัวเองเท่านั้นความจริงใจของรัฐบาลไม่มีต่อประชาชนเลย
อยู่สน. ชนะสงครามครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายจะไป ศูนย์ราชการนะ
หมายความว่าไม่เห็นด้วยกับการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์ที่จะเกิดขึ้น
ก็ต้องดูว่าคุณจริงใจแค่ไหนไม่ใช่ตั้งขึ้นมาเพื่อการเตะถ่วงเวลาหรือซื้อเวลาหรือดึงเกมเท่านั้นซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลนี้ก็ใช้วิธีการอย่างนี้และมีการตั้งคณะกรรมการมาแล้วกี่ชุดตั้งอนุกรรมการตั้งกรรมการเพื่อพิจารณาการแก้รัฐธรรมนูญมาแล้วกี่รอบแต่ก็ไม่เคยที่จะทำให้สำเร็จ ดังนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมาถึงจุดที่เป็นวิกฤตตอนนี้คือมันเกิดจากความไม่ไว้วางใจที่รัฐได้สร้างให้กับประชาชนเอง
มีความคิดเห็นยังไงที่ มีการดึงให้อดีตนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมกับคณะกรรมการสมานฉันท์
มีความคิดเห็นยังไงแล้วอันนี้ผมยังไม่มีความคิดเห็นแล้วกันว่าท่านจะดึงใครอะไรมายังไงนะครับ แต่ถามว่าเราไว้วางใจคณะกรรมการชุดนี้หรือไม่ก็ต้องตอบได้เลยว่าไม่
ไม่ยืนยันว่าจะไม่มีการลดเพดาน
เพดานไม่มีการลดครับ เพดานไม่มีการลดที่ประชาชนออกมาตอนนี้คือออกมาด้วยเพดานเดิมก่อนที่จะมีการสลายการชุมนุมก่อนที่เราจะบอกว่าไม่มีแกนนำดังนั้นในความไม่มีแกนนำคนที่ออกมาตอนนี้คือออกมาเพื่อสนับสนุนเพดานนี้เท่านั้นครับ
ถ้าเกิดมีการลดแสดงว่าเป็นที่ถูก
ถ้าเกิดมีการลดก็เป็นเรื่องของ ปัจเจกที่จะเสนอความคิดเห็น นะครับ
ข่าวว่าทางแกนนำจะมีการลี้ภัยกว่าอยู่ด่าน9 แจงบ้างครับเร็วครับ
ผมไม่มีโปรแกรมลี้ภัย และผมจะไม่สามารถตอบแทนท่านอื่นได้ส่วนตัวผมไม่มีโปรแกรมลี้ภัยผมยืนยันว่าประเทศนี้เป็นประเทศของประชาชนและผมจะสู้อย่างเป็นประชาชนไทยอยู่ในประเทศไทยจนกว่าจะได้รับชัยชนะ
คำพูดของโหนวาลินโหนคมชนะครับเมื่อวานผู้ใหญ่มองยังไงครับ
ถ้าท่านจะดูดาวก็ให้ท่านส่องดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าให้ได้ด้วยก่อนค่อยมาวิเคราะห์ครับ
ข้างหน้าหลบหน่อยครับถ่ายเสร็จแล้วหลบหน่อยครับ ข้างหน้าหลบเลยครับเสร็จแล้ว
กันหมด เดี๋ยวเราเข้าไปก่อนเข้าที่ได้
เขากำลังตามมาครับ
<laughs>
ไม่บอกอะไรล่วงหน้าทั้งสิ้น
ซื้อมาให้ใส่ก็ไม่ใส่
ไม่บอกอะไรล่วงหน้าทั้งสิ้น
ไปเราได้แชมป์โลกแล้ว
ขั้นตอนต่อไปก็คือการ เดินขึ้นสน.นะฮะเพื่อเข้าไป รับทราบข้อกล่าวหานะฮะ ตามหมายซึ่งแต่ละคนก็โดนข้อหาที่ต่างกันนะฮะ แต่ก็เป็น ข้อหาที่ใกล้เคียงกันนั่นแหละสำหรับการชุมนุมนะฮะแต่ไม่ได้โดนข้อหาเดียวกันทั้งหมดนะ โอเคก็ส่งตัวเพื่อนเราขึ้นสน.นะฮะไปรับทราบข้อกล่าวหานะฮะ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็คงต้องรอกันต่อไปนะฮะ รอกันต่อไปว่าจะยังไงนะ ต่อไปก็คือการรอครับ ก็ไม่ทราบว่าหลังจะ สิ้นสุดกระบวนการนะว่าจะจบตอนไหน แต่ถ้ามันช้ามากก็เดี๋ยวผมก็จะไปนู่นแหละ ศูนย์ราชการก่อนเพราะศูนย์ราชการนัด 4 โมงเย็น ผมนัดเพื่อนไว้ 3 โมงนะ แล้วตรงนี้เดี๋ยวรอสักครู่แล้วถ้าเขายังไม่เรียบร้อยก็อาจจะไปศูนย์ราชการก่อน นะครับ
ยังไม่รู้เลยมันคืออะไรเพราะเมื่อก่อนมันไม่มีนะ
เดี๋ยวผมมานั่งรออีกฝั่งดูดบุหรี่ด้วย ตอนนี้เพื่อนเราก็ขึ้นไปสน.มาแล้วไม่มีอะไรละ เหลือแค่รอรับทราบข้อกล่าวหานะ จะมีการสอบสวนกันก็ว่าไปตามกระบวนการนะ พวกเราก็ได้แค่รอนะฮะ จนฝ่ากระบวนการแจ้งข้อกล่าวหาจะจบสิ้นนะก็ลงมาออกมาแล้วก็อาจจะมีการแถลงข่าวเพิ่มเติม ใครว่างก็เตรียมตัวนะครับเย็นนี้ไปนะฮะ ที่กระทรวงไอทีนะฮะ
คุณจะอยู่ได้ ร้อง ใช่ไหม จะอยู่ได้
ไปสู่ราชการที่กระทรวงไอทีนะครับ4 โมงเย็นมีนัดหมายที่นั่นนะฮะ
พูดกันมา สสมึงต้องลาออกมาเลยมาเล่นกลางถนนเลย มาเล่นกลางถนนแล้ว ออก
นายกนะวันนี้แม่งไปต่างวัดหน้าตาเครียดๆหน้าแม่ง
มันกลัวแล้ว แม่งกลัวจะไป
ไม่มีพระ
แล้วกลัวว่าจะถูกเก่าหรือเปล่า แล้วนี่มันก็ส่งมาเอาหินวางโครงไปแล้วข้างในตรงนี้แม่งกำลังสอนสายทำกันอยู่แล้วก็ ถ้าคนไม่มาไปบอก ถึงวัด แล้วฟังคุณนายพูด
ศูนย์ราชการนัด4 โมงนะฮะที่ผมดูเห็นว่านัดอยู่4
ออกไหม
โมงนะครับ
ออกทั้งนั้น คุณทำนี้แน่นอน 100% แน่ ต้องบอกแต่นิ่มนวลหน่อย ของแท้เลย รู้สึกนายกับเดียว แล้วความจริง ฟังรอบข้างก็ ให้ หลายที่ที่มาแล้ว เข้าใจ เดี๋ยวใจนี่โดยเฉพาะเลย